ไปคุดละเด้อ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง ดุษณีสปามาแล้ว เอาดินถม หน้าฝนน่ะน้ำไหลท่วมเบิดค่ะพี่น้อง
แม่งกูว่ามัน
แรงมีเท่าไหร่
กูว่ามันฮู
อยากสิได้ส่ำใดสิค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ
ต้องกินฮะเขามาขุดไปบอกเด็กน้อยล่ะ
ท่วมเบิด ไหลนิดเดียวก็ท่วมบ้าน
เอาไว้เป็นคือ
เจ้าของบ้าน อายุแปดสิบสาม
ขวดแม่ง
ตายหมดแล้ว ปล่อยไว้ก็เสียดาย
ไม่
ดูแลไว้ให้น้องๆ
แม่งทางลูก
ต่างคนต่างไปทำงานแยกย้ายกันกรุงเทพบ้าง
เราเราเอามือมาใส่กันเบิ้ง
หนองคายบ้าง
เฮ้ยใส่เราเอามือมาใส่นี่เบิ้งใส่ตีนคุดเอา เป้าเอาเอามือมาใส่นี่เบิ้ง
ไม่รู้จะทำอย่างไร จำเป็นก็ต้องดูแล
เดี๋ยวมันจะเจอมือปริศนา
เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เจอมือโอ้บอกได้ป่ะเดี๋ยว
หลังก็คือเห็นนั่นล่ะ
เดี๋ยวกูพูดให้ บ่บ่เป็นหยังดอก
นี่แหละอันพวกอันเล่นพวกอัน ซอยสะ
เร็ว
ซอยดื้อ
เป่า
ซอยสะ
เป่า
มันต่ำกว่าถนนค่ะ
เป่า
ถนนเพิ่งมาทำปีที่แล้ว
เป่า เบิ่งมาสิ
บ้านสร้าง
มือเรา
แปดสิบกว่าปีที่แล้ว
อ่าอย่าไปหลินมือถอย เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดกัน
แค่ครึ้มฝนตกลิ้นไหลสะนิดเดียวก็ท่วม โอ้ยเงือดไหล แต่ก่อนนี้ไม่ท่วม ตกยามใดก็ไหลจากจากลงทางไหลลง ถนนมันสูงกว่า ดัน
เอ้ยมือไผ่เนี่ยเฮ้ยมือเลยมือ
บ้านแม่ดุษณีอยู่ข้างบน
ตีเลย
อยู่ติดกันข้างบน
บ้า
ไหลลงมารวมกันตรงนี้หมดน้ำ ซ้ายขวา
เอา ไปไป
ไม่รู้จะทำอย่างไร
โอ้ เห็นแล้ว
จำเป็นก็ต้องได้ถม
เอาจอหูแล้ว
กับลิงสองสามตัวนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยล้า
ไอ้ตรงอันไอ้ฝ่ายใส่อันเฮ็ดหูยังไงแล้ว
แม่ดุษณีขอลงคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ อัดเล่นๆ